สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองค่ะ ได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะคะ ในรูปแบบ New Normal จะเป็นอย่างไรนั้นเราจะไปติดตามรายงานกับคุณณัฐสุดาเขียวทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐสุดาเขียวทอง ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ซึ่งที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามอัธยาศัย เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษา และบุคคลทั่วไปได้มาเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ ทำให้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาต้องหยุดบริการให้ชั่วคราว และได้กลับมาเปิดบริการให้อีกครั้งในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยเปิดประสบการณ์สัมผัสการเรียนรู้รูปแบบ New Normal ตามวิถีชีวิตใหม่ไปด้วยกัน จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ หลังจากที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ทางศูนย์วิทยาศาสตร์มีการเปิดให้เข้าชมในรูปแบบ New Normal ตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ศูนย์วิทยาศาสตร์เราปิดให้บริการมายาวนานพอสมควรนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีที่แล้ว และเพิ่งเริ่มเปิดให้บริการในครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ในปีปัจจุบันนี้นะคะ ในช่วงที่เราปิดระยะค่อนข้างยาว เรามีการทำความสะอาดนะคะ ตามมาตรการที่ว่าป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะก่อนที่เราจะเปิดบริการในวันที่ สอง เมื่อวันที่ หนึ่ง เราทำได้ Big Cleaning Day ก็คือระดมทุกคนเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ ในช่วงเวลาที่เราเปิดบริการวันที่ สอง เราก็ดำเนินการตามมาตรการควบคุมและป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดนะคะ ทั้งในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะคะ การคัดกรองนะคะ แล้วก็มีจุดบริการในเรื่องของเจลแอลกอฮอล์ในกระจายไปในทุกพื้นที่ รวมทั้งในเรื่องของการที่เราจะต้องใส่หน้ากากในตลอดเวลาที่เข้าใช้บริการค่ะ
และเพื่อแสดงถึงความปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา จึงมีการจำกัดผู้เข้าชม จากที่รับผู้เข้าชมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เหลือเพียง หนึ่งร้อย คน เพื่อเลี่ยงการสัมผัสและอยู่ใกล้กัน และเนื่องในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก ทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเองนั้น ก็มีการจัดกิจกรรมให้เข้ากับเทศกาลวันวาเลนไทน์ ในชื่อวาเลนไทน์ว้าว ซึ่งมีผู้สนใจเป็นจำนวนมาก
ในช่วงของเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ศูนย์วิทยาศาสตร์ได้มีการจัดกิจกรรม สอง รูปแบบ รูปแบบแรกคือในเรื่องของออนไลน์ ก็คือเราจะมีการประ ประกวดทำแมสผ้า คู่นะคะ ให้ส่งส่งผลงานผ่านระบบออนไลน์มา แล้วก็ประกวดในเรื่องของคลิปสั้นที่แสดงในเรื่องของความสัมพันธ์อันดีในอาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวเพื่อนหรือคู่รัก ใช้เวลาในการคลิปนั้นนะคะหนึ่งนาทีก็ส่งประกวดทางออนไลน์เข้ามา เดี๋ยวเราจะมีกรรมการพิจารณาแล้วก็จะมอบรางวัลโดยส่งให้ทางไปรษณีย์ และที่สำคัญคือในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ เราจัดกิจกรรมที่ภายในศูนย์วิทยาศาสตร์ของเรานะคะ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของท้องฟ้าจำลอง ซึ่งในช่วงนั้นจะมีการ แสดงในเรื่องหัวข้อที่ว่ามหัศจรรย์แห่งออโรราซึ่งเป็นเรื่องการแสดงความสวยงาม ของแสงนะคะ ในท้องฟ้า ซึ่งในเมืองไทยในบ้านเราเนี่ยไม่สามารถเห็นต้องเสียเงินไปดูที่ต่างประเทศ แต่อันนี้เรานำมาให้ชมที่ท้องฟ้าจำลอง ซึ่งเหมาะนะคะกับบรรยากาศ เพราะเป็นความสวยงาม เหมาะกับบรรยากาศของท้องฟ้าจำลอง
นอกจากนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายังเป็นสถานที่ที่สำคัญและมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และภูมิศาสตร์ เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ที่ให้ความสนุก ความคิดสร้างสรรค์ และความมีเหตุผล โดยผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนิทรรศการภายในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา จะได้สัมผัสการเรียนรู้การทดลองเสมือนจริง ที่เข้าถึงได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยนิทรรศการทั้งหมดจะแบ่งเป็นเจ็ดชั้น แต่ละชั้นจะแบ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไป อาทิที่ชั้นหนึ่ง วิทยาศาสตร์แสนสนุก ภายในชั้นนั้นจะมีกิจกรรมสมการไม้ขีดไฟ มีกิจกรรมจำลองของจริง เครื่องการอวกาศ การส่องกล้อง ในส่วนของชั้นที่สี่ ขุมทรัพย์โลกสีเขียว ก็จะได้เรียนรู้โครงสร้างของพืช และจุดเด่นของชั้นนี้จะอยู่ที่ห้องที่ประดิษฐ์ของ ดี ไอ วาย Challenge ที่สามารถประดิษฐ์ไดโนเสาร์เดินได้ ตัวการ์ตูนดุกดิก และยังสามารถนำกลับไปบ้านได้ แต่อาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และยังมีเสือ สิงโต งู กระรอก ที่เป็นสัตว์จริงๆ แต่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาได้สตาฟไว้ ทำให้เป็นชั้นที่มีความหลากหลาย ชั้นที่หก เมืองเด็ก จะเป็นนิทรรศการเมืองเด็กเรียนรู้วิทยาศาสตร์ด้วยการเล่นและฟังนิทาน ทำให้เด็กได้ทักษะจากของเล่นเสริมทักษะใหม่ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้จัดแสดงพร้อมให้เด็กๆและผู้ปกครองเข้าไปเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเรานะคะ เปิดให้บริการ ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกาของทุกวันยกเว้นวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ และที่สำคัญคือเรายังมีบริการในเรื่องของวิทยาศาสตร์เพื่อการกีฬานะคะ โดยเฉพาะ เราจะเปิดให้บริการในตั้งแต่เวลา หกนาฬิกานะคะ จนถึงวัน ยี่สิบนาฬิกาในเวลาวันธรรมดา ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะเปิดบริการตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาของทุกวันก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้เข้ามาใช้บริการ ซึ่งเรามีกิจกรรมที่หลากหลาย กิจกรรมทั้งในเรื่องของการเรียนรู้ การทดลอง รวมถึงการออกกำลังกาย ที่วิทยาศาสตร์การกีฬาของเรามีสระว่ายน้ำ มีสนามเทนนิส มีห้องออกกำลังกายนะคะ รวมถึงสนามฟุตซอลที่จะให้บริการกับประชาชนในเชิงของวิทยาศาสตร์เพื่อการกีฬา ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ศูนย์วิทยาศาสตร์ของเราพร้อมที่จะบริการสำหรับประชาชนนักเรียนนักศึกษา ในทุกช่วงวัยค่ะ
จะเห็นได้ว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ส่งผลกระทบให้หลายหน่วยงาน ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาแห่งนี้ จึงได้ปรับการเข้าชมให้เป็นรูปแบบ New Normal ตามวิถีชีวิตใหม่ไปด้วยกัน และนี่คือบรรยากาศของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาแห่งนี้ค่ะ และถ้าคุณผู้ชมสนใจหรืออยากเที่ยว ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook หรือเว็บไซต์ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา สุพรรณิกานวลงามถ่ายภาพ ณัฐสุดาเขียวทองรายงาน
คุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถไปร่วมเรียนรู้ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพในรูปแบบ New Normal ค่ะ